เมื่อเราจดเป็นบริษัทแล้วเราซื้อที่ดินแปลงหนึ่งในนามบริษัท ติดต่อผู้รับเหมาเพื่อถมดิน ผู้รับเหมาท่านนั้นไม่ยอมให้หัก สามเปอร์เซ็นต์ เพื่อเป็นจ้างรับเหมาถมดิน เขาบอกว่าถ้าหัก สามเปอร์เซ็นต์ เราต้องจ่ายเพิ่มเอง เจอแบบนี้ต้องทำอย่างไรดีคะ มีเพื่อนต่างชาติอยากมาซื้อพูลวิลล่าที่ไทย ต้องเสียภาษีอะไรบ้างคะ เสียกี่เปอร์เซ็นต์ และมีค่าอะไรบ้างนะครับ เมื่อเราจดเป็นบริษัทแล้วเราซื้อที่ดินแปลงหนึ่งในนามบริษัท ติดต่อผู้รับเหมาเพื่อถมดิน ผู้รับเหมาท่านนั้นไม่ยอมให้หัก สามเปอร์เซ็นต์ เพื่อเป็นจ้างรับเหมาถมดิน เขาบอกว่าถ้าหัก สามเปอร์เซ็นต์ เราต้องจ่ายเพิ่มเอง เจอแบบนี้ต้องทำอย่างไรดีคะ อัน อันดับแรกเลยก็คือต้องทำใจ นะครับ ทำใจว่าเราอาจจะสมมุติว่าเราจ้างค่าเหมาถมดินแสนหนึ่งนะครับ เขาบอกให้เราต้อง เขาจะรับถ้วนๆแสนหนึ่ง แต่เราเป็นบริษัทเราไม่หักก็ไม่ได้ ฉะนั้นเราก็ต้องบวกเพิ่มเข้าไป นะครับ ก็เอาหนึ่งร้อยคูณ อ่า เอาค่ารับเหมาสมมุติ หนึ่งแสน เนี่ย คูณด้วย หนึ่งร้อย หารด้วย เก้าสิบเจ็ด เราก็จะได้ตัวเลขที่มากกว่า หนึ่งแสน แล้วหัก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ส่งไป ส่วนค่าภาษีที่ออกให้เพิ่มเติมก็ลองนำมาถือเป็นรายจ่ายได้นะครับ แล้วก็ไม่ผิดกฎหมายภาษี เพียงแต่ว่าเราเองต้องจ่ายค่าถมดินแพงขึ้นนั่นเอง อ๋อ มีคำถามที่สอง บอกว่า ค่าถมดินถ้าแยกค่าดินกับค่าแรงได้ก็จะแยกหัก ที่จ่ายเฉพาะค่าแรงใช่ไหมคะ ก็ได้นะครับ ถ้าแยกค่าดินกับค่าแรงได้นะ เป็นการซื้อดิน นะครับ ฉะนั้นถ้าเราซื้อดินเป็นหลักใช่ไหมครับ เราก็ถือว่าเป็นการซื้อดิน แต่ซื้อดินต้องซื้อดินแล้วมาดั้มลงเลยนะ ห้ามมีการปรับถมนะ นะครับ ฉะนั้นการซื้อดินคุณก็ต้องซื้อดินมาแล้วก็ถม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 วางดั้มลงไปแล้วก็ไปเลยนะครับ ส่วนการปรับเกียร์ นะครับ ก็ต้องใช้อีกทีมหนึ่งมาปรับเกียร์นะครับ ฉะนั้นการซื้อดินคือต้องซื้ออย่างเดียวไม่ให้บริการอย่างอื่น แต่ถ้าคุณบอกว่าซื้อแล้วแยก กรณีแบบนี้สรรพากรไม่ยอมนะครับ ก็พูดกันตามข้อเท็จจริง มีเพื่อนต่างชาติอยากมาซื้อพูลวิลล่าที่ไทย ต้องเสียภาษีอะไรบ้างคะ เสียกี่เปอร์เซ็นต์ และมีค่าอะไรบ้างนะครับ ต่างชาติเนี่ยมาซื้อพูลวิลล่าที่ไทยเนี่ยนะครับ ปกติเนี่ยมันจะต้องมีเนื้อที่เนาะว่ามีเนื้อที่รู้สึกถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย นะครับหนึ่งไร่ นะครับหนึ่งไร่แล้วก็ต้องมีเงินลงทุนมาสี่สิบล้านประมาณนี้นะครับแล้วอยู่ในเมืองไทยมีธุรกิจถึงจะสามารถซื้อได้ นะครับแต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยถ้าคนที่มาซื้อพูลวิลล่าแล้วไม่ได้มีเงื่อนไขตามที่ กระทรวงมหาดไทยกำหนดเนี่ยให้ถือครองที่ดินได้เนี่ย นะครับโดยมากก็จะมี คนไทยนะครับภรรยาเป็นคนไทยซื้อนะครับแต่ถ้าเกิดว่า ต่างชาตินะครับ จะมาซื้อโดยมากที่ทำกันเนี่ย ก็ก็พูดออกอากาศได้ไหมเนี่ย นะโดยมากที่เขาทำกันก็คือว่าเขาก็จะไปจดบริษัท นะครับ ไปจดบริษัทแล้วก็ให้คนไทยเนี่ยถือหุ้น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วเขาถือ สี่สิบเก้า นะครับ แล้วเขาก็จะครอบครองแล้วก็ถือในนามนิติบุคคล นะครับ ภาษีต้องเสียอะไรบ้างก็ต้องไปเสียภาษีค่าธรรมเนียมโอนที่กรมที่ดินนะครับ เวลาโอนอันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ แล้วก็เสียภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับ เสียภาษีธุรกิจเฉพาะถ้าเกิดว่าจะขายต่อไปในวันหลังนะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของต่างชาตินะครับ และถ้าคุณไปจดเป็นนิติบุคคลก็ต้องมีหน้าที่ยื่นภาษี นะครับ ประจำปียื่นแบบยื่นงบการเงิน นะ แต่อันนี้ก็จะเป็น ธุรกิจที่มันไม่เป็นธุรกิจที่แท้จริงอะนะครับ เพียงแต่คุณอยากจะมาซื้อที่ดินบนแผ่นดินไทยเท่านั้นเอง นะ